สบายดีพี่น้อง พระธุดงค์เพิ่นมาแต่สารวันเพิ่นจะแวะสันเขาอยู่วัดป่าผู้ทำพ่วง แวะขึ้นโล่งสีใหญ่ร่วมเดินทางประมาณเจ็ดสิบกว่าองค์ มารวมสาธุนำกันท้ายปีนี้ก็ขอให้มีแต่โศกแต่ไส้ ปีใหม่มาฮอดก็ขอให้มีแต่ดวงเฮงๆนำกันเด้อพี่น้องทุกคน ระยะทางเดินจากสารวันไปถึง นครหลวงเวียงจันทน์ประมาณแปดร้อยลักหรือว่าแปดร้อยกิโล เดินจากสารวันมาจุดนี้กำลังได้ร้อยยี่สิบ ปลายทางยังอยู่ห้าร้อยกว่า หลัก ก็จะเดินทางตามเส้นทางสิบสาม จนถึงที่หมาย ขอให้พระสงฆ์และ สามเณร พร้อมด้วย แม่ขาวพ่อขาว เดินทางถึงจุดหมายปลายทางสาธุ วัดป่าผู้ทำพ่วงอยู่ในเขตเมืองละครเพ่งแขวงสารวัน โจหน่อยก็อดทนขนาดเนาะ อืมเอาสู้เอา
ยังจักลักยังจักแมท
นี่แหละนี่แหละขึ้นไปหอดกับแม่เรานี่ มันหอด
วัดย่างเกินวัดยัง
วัดอันผู้ทำพ่วงแล้วก็เกินผู้ทำพา โดย แมน จักองค์อันทั้งนินทั้งพาอัน
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก หลายกาเนาะ เดินอยู่ได้เล่าว ทุ่งเล่าวก็อยู่เล่าว เดินมาจะใช้อาจารย์เนี่ยเริ่มต้นบ่
สารวัน
สารวันโอ้เดินมาจากสารวันจุดประสงค์ไปนาก็คือ ถาดหลวงโอ้ไปหอดถาดหลวงพี่น้อง แต่ว่าติดตามชมเพิ่นจะไปถาดหลวงก็คือนครหลวงเวียงจันทน์ เจ็ดสิบกว่าองค์ ยังบ่ทันเบิดได้พี่น้องยัง โอ้ยเจ้าหน่อย โอ้สูเป็นสูเนาะเจ้าหน่อยเนาะ โอ้ยอันนี้ทรงลายเจ้าหน่อยนี่ อยู่ในเขต ถ้ำพระ จุลุมเพิ่นเอิ้นว่าถ้ำพระพี่น้องนี่จุลุมนั่น เพราะว่ามีพระ สมัยก่อนเพิ่นเห็นพระอยู่ในจุดนี้เป็นพระใหม่แต่ก่อนเพิ่นเอาส่วนมากเอาพระใหม่มาเฮ็ดจังได้เอิ้นชื่อว่าถ้ำพระปัจจุบันนี้ก็ยังเหลือค้างให้เห็นอยู่